จากที่รัฐบาลเองมีมาตรการเรียกได้ว่าแจกจ่ายเงินหมื่นในกลุ่มเปราะบาง
ค่ะ อืม
ก็มีหลายส่วนครับที่ไปต่อยอดอาชีพ
ค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องนี้นะครับไส้กรอกยายนิ่มครับต่อยอดเงินหมื่นจากรัฐบาลลงทุนซื้อรถพ่วงข้างติดมอเตอร์ไซค์นะครับและเตาแก๊สทำให้ออกขายได้ไกลและรายได้มากขึ้นกว่าเดิมครับ เป็นตัวอย่างหนึ่งครับของนางสมคิดจันศรีชาวบ้านอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย ประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไปและขายไส้กรอกจังหวัดพิษณุโลกได้หลายปีแล้วนะครับแต่ปัจจุบันได้ยึดอาชีพขายไส้กรอกย่างออกตระเวนขายบริเวณตลาดนัดวัดโพธิญาณและด้านข้างวัดใหญ่หรือวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก โดยคุณสมคิดหรือว่าเยนิ่มนะครับเปิดเผยว่าตนตามญาติพี่น้องมาจากจังหวัดเลยมายึดอาชีพรับจ้างในจังหวัดพิษณุโลกหลายปีแล้ว โดยตนเองนั้นเคยทำไส้กรอกทั้งเปรี้ยวและเผ็ดและวุ้นเส้นขายมาหลายปี และช่วงนั้นขายอยู่บริเวณหลังวัดใหญ่โดยใช้รถเข็นเป็นหลัก ต่อมาช่วงโควิดระบาดครับในปี หกสาม เองทำให้ขายไม่ได้จึงออกไปประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไปนั่นเองครับ
จนกระทั่งมาปีนี้นะคะ เมื่อได้รับเงินหมื่นจากรัฐบาลนะคะ บวกกับเงินเก็บจากตนที่ประกอบอาชีพรับจ้างตามร้านอาหาร จึงมาลงทุนซื้อรถพ่วงข้างและเตาปิ้ง เป็นพาหนะในการออกขายไส้กรอกทำให้สามารถออกขายได้ไกลขึ้น ตั้งแต่ตนตั้งแต่เช้านะคะ ตนก็จะมีการทอดมันแล้วก็ย่างไส้กรอก ขี่รถจักรยานพ่วงนะคะ รถจักรยานยนต์พ่วงข้าง ไปขายที่ตลาดนัดที่วัดโพธิญาณ จากนั้นก็มาขายที่วัดใหญ่ และถ้าไม่หมดก็ตระเวนขายในเมือง ซึ่งสามารถไปได้ไกลขึ้น และขายได้มากขึ้นค่ะ ยอดขายประมาณต่อวันนะคะ ก็ได้ประมาณที่ หนึ่งพัน บาท โดยเฉพาะไส้กรอกนะคะ ใช้หมูวันละ ห้า กิโลกรัมค่ะ